ตัวนี้มันจะหวานนะพี่น้องมันจะ เวลาเรากินแล้วมันจะละลายในปากนะพี่น้องมันจะ หวานๆพี่น้อง เพราะว่า ผลไม้ตัวนี้มันจะอาศัยอยู่ตามห้อยเนาะหรือว่าตามป่าตามห้อยตัวนี้ แล้วเวลาเขากินแล้วมันจะละลายอยู่ในปากนะพี่น้องเนาะ มันจะหวานๆนะพี่น้อง พี่น้องเห็นหอยอันนั้นนกเขาเขียวเนาะ มันเดินตามหอยตัวนี้เป็นนกเขาเขียว เบิ่งพี่น้อง ถึงจะเป็นเห็ดเนาะเห็ดตัวนี้มันกินบ่ได้แต่มันมัก นะออกอยู่ต้นไม้ที่ใหญ่เนาะโอ้ เดี๋ยว พี่น้อง เห็ดแดงนะ งามสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นเห็ดแดงนะพี่น้อง ตัวนี้ใส่ปิ่นปัวนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ บ่มีแห้งแล้วก็กินตัวนี้ก็ได้คือกันเนาะ มันจะมีสองชนิดเนาะชนิดนี้มันจะเป็นบางๆนะพี่น้อง ป้าโธ่ งามสุดๆเลยนี่ โคตรเยอะเลยพี่น้อง หอยหมูป่าพี่น้อง มันจะเดินมาทางนี้โอ้มัน <coughs> มาอาบน้ำเนาะหรือว่ามัน มากินตามตรงนี้เนี่ย มันมาเหยียบนี่ นี่เนาะหมูป่านะพี่น้อง หมูป่ามา ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 วันแล้วพี่น้องมันจะเก่านิดนึงแล้วตัวนี้ โอ้ย มาเข้าป่าแล้วจน ลืมเนาะ ข้าพเจ้ามาหา ตามหานะสมุนไพรตัวนี้ จะเป็นต้นมันลักษณะจะคือผักกูดเนาะแต่บ่แม่นอยู่ป่านะพี่น้อง ข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกๆบ่อนมันน่าจะมีเนาะตัวนี้ นี่มันใส่ปิ้นปัว ลักษณะมันจะคล้ายๆคือโควิดเนาะแต่จานบ่แม่นเนาะพี่น้อง เราเป็นคนเป็นอานา เป็นไข้หรือว่าไอเนาะ อาการไอแล้วก็เจ็บคอเนาะพี่น้อง มีน้ำมูกไหลแล้วก็กินตัวนี้ ต้มตัวนี้เขาจะสิ ตัดนะ ตัวนี้ไปเนาะ มันนี้มาหาเจอแล้วเอาสิตัดตัวนี้ไป ตากแห้งแล้วก็ไปต้มน้ำกินเนาะส่วนตัวนี้ข้าพเจ้าสิ ตัดให้เบิ่งเนาะ โอเค โอ้ โอเค เอาประมาณนี้นะพี่น้อง ตัวนี้นะเราต้อง บ่ต้องนะตัดให้หมดเนาะจองตัวนี้ไว้เทื่อหน้าเราก็จะได้เอาใหม่พี่น้อง เพื่อให้มันจะงอกนะ <coughs> ต้นออกมาเนาะตัวนี้เขาจะ ปีหน้าหรือว่าเทื่อหน้าเขาจะมาเอาประมาณนี้ก็พอแล้ว สิเอาไปล้างน้ำก่อนนะพี่น้องนะ มันก็เป็นแบบนี้พี่น้อง วิธีกินแล้วก็ <coughs> เราจะ ซอยเนาะซอยตัวนี้เป็น ตอนบางๆแล้วก็เอาไป ต้มน้ำเนาะต้มน้ำแล้วก็กินเฉพาะน้ำเนาะตัวนี้ก็บ่กินเนาะเพราะว่าเราจะเอาตัวนี้ไปต้มกินเนาะ หรือว่าเราสามารถซอยตัวนี้ไปตากให้มันแห้งแล้วก็เพื่อได้กินนานๆเนาะพี่น้อง ผู้ใดเจ็บคอมีอาการไอเนาะพี่น้อง แล้วก็ <coughs> น้ำมูกไหลพี่น้อง <coughs> ก็สามารถกินตัวนี้ครับเจ้าสิจะกินเลยอันนี้นะ พี่น้องได้เขาได้ยาแล้วเขาสิ ขึ้นเทิงเนาะ เขาสิไปขึ้นเทิงเขาสิไปอันน่ะ ปิ้งอันน่ะ เขาปลุกเนาะ หรือว่าเขาปลาปลาหรือว่าเขาปลุกนะพี่น้อง เขาสิไปปิ้งกินแล้วก็สิเมือบ้านเนาะเพราะว่า มื้อนี้ก็มาลกป่าหมดมือพี่น้อง มาซอกได้อันน่ะสมุนไพรแล้ว ก็ติดตามคลิปหน้าข้าพเจ้าสิเอาไปต้มกินนะพี่น้องนะ เพราะว่าก็มีอาการเจ็บคอพี่น้อง <coughs> กินถ้าว่า มันก็บ่แม่นว่าทุกๆคนกินมันต้องดีหมดทุกคนมันก็บ่แม่นเนาะ บางคนกินบ่ถึกมันก็บ่ดีเนาะถ้าว่าบางคนกินถึกมันก็ดีเนาะ เพราะมันจะเป็นยาสมุนไพรเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศมันก็ร้อนๆเนาะตอนเช้า9 โมง 10 โมงแล้ว บ้านเฮา ตัวที่เป็นสีเหลืองถึงจะเป็น เห็ดหน้ามดเนาะ แล้ว ภูฟากพุ้นภูเขาฟากพุ้นจะเป็นบนที่เขาล่าสัตว์ล่ากระรอกล่าอะไรตัวแลนแล้วก็ ฟากนี้ก็คือกันเนาะ ตัวนี้เขาเจ้าตักฟืนเพราะว่ายามนี้จะเป็นยามหนาวแล้วเขาเจ้าตักฟืน ไป ก่อไฟอยู่ที่บ้านนะพี่น้อง เฮ้ยเนาะ บ้านเฮา โอ้ มีนก สิ ก่อไฟแล้วกินข้าวอยู่นี่ก่อนเอาสิเมืองบ้านนะพี่น้องนะ เอาสิปิ้งอันนะเขาตัวนี้กินก่อนเขาปลุกเนาะพี่น้องหรือว่าเขาปลาแล้วเขาปลุก ตำเนาะตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวเขาตำเนาะ เขาสิกินตัวนี้แล้วแล้วเขาสิมาบ้านเอ้ยพี่น้องเด้อ อยากนอนอยู่นี่แล้วพี่น้อง เพราะว่าหลังคาตัวนี้เขาจะเอายกไปบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> บ่มีหลังคาแล้วเด้ กันยังถ้าว่าเขานอนนี่ก็ยังสบายอยู่เพราะว่า ยังมีนะใบไม้ตัวนี้มาปกใส่นะ มื้อนี้ไปตัด ผมก่อนพี่น้องผมยาวแล้วเข้าป่ามัน รำคาญนะพี่น้องนะเราก็สิไปตัดแล้ว สบายสุดเลย นี่พี่น้องมันจะสุกแล้ว สุกแล้วมันจะกรอบนะพี่น้องนะ โอ้มือบ่มีน้ำก็กินแบบนี้แหละ กรอบๆพี่น้องนะ อายะ สุดยอดเลย กินอยู่บนบ่มีน้ำแหละมือต้องเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ถ้าว่ามีมะงาเนาะใส่มะงาใส่นี่ สุดยอดเลย อากาศร้อนพี่น้อง <laughs> พี่น้องเด้อก็ประมาณนี้เด้อก็ช่วยกดติดตามเด้อ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาปืนมานะคลิปนี้บ่ได้เอาปืนมา แต่ว่าเทื่อหน้าเอาปืนมาเขาจะซียิงนกมาปิ้งกินนะพี่น้องก็ติดตามไปเนาะ